จัดการหญ้าไร่มันแบบฉีดทับมันได้ตายทุกหญ้าไม่มีค่ะ อย่างแรกเลยคือทุกสารที่ฉีดทับมันได้เนี่ยตายที่หญ้าใบแคบเท่านั้นค่ะ ชัดเจนเนาะเช่นคนนี้คือตัวโกนเวียค่ะ ชื่อสารว่าควิซาโลฟอปเนี่ยตัวสารเลือกทำลายที่หญ้าใบแคบเท่านั้นค่ะ สามารถฉีดทับมันได้ทุกช่วงค่ะ ตั้งแต่ปักยันขุดนะ ทับได้เลย เพราะตัวสารมีผลต่อใบแคบเท่านั้น แต่มันคือพืชใบกว้างนะ จึงปลอดภัยต่อมันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ จี้ซ้ำได้หมดด้วยนะ ไม่หงิกไม่เหลืองไม่ชะงัก และปลอดภัยต่อการลงหัวค่ะ ซึ่งมีผลต่อหญ้าใบแคบเท่านั้นเนาะ อัตราการใช้คือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สองร้อย ซีซี นะ ต่อพื้นที่ หนึ่งไร่นะ จัดได้เลยค่ะ หรือ หนึ่ง ลิตรเนี่ย ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดไม่เกิน สาม ไร่นะ ใบแคบตายเรียบแน่นอนค่ะ